อันนี้คือท่า
มีปลามีไก่มีไข่มีปลาทูอยู่หั่นมั้ง
ฮะ ท่านั่งรับลมปั่นอยู่ชายหาดฮะจะไปเที่ยวทะเลเถอะท่า <laughs> อะรับลมรับลมไว้เดี๋ยวตกเที่ยงตกบ่ายมา42องศา เข้าห้องแอร์เลยโอ้ล่ะเบิ่งท่า ท่าผู้บ่าวเออโอ้ แอคชั่น พู้นล่ะเออเปิดฮอดเสื้อขึ้นนะร้อนหลายแท้ <laughs> นี่มานั่งทางเนี่ยค่อยลมเย็นโซน บ่ซั้นเจ้าก็ไปนั่งอยู่หน้าบ้าน ลมมันใต้ต้นบักม่วงน่ะที่น้าแดงว่านะ นะครับคือท่าเขา
มันแดด น้ำตาแดดก็เกิดมา อยู่ในมุ้งเปิดน้อยๆออกมาอยู่
เหรอ อืม
ว่างมองกระเบื้อง
พู้นล่ะดูท่าเขา
มันแดดเข้าไปพุ่น ถ้ามันเจ้านั่นไม่ได้เลย
พู้นล่ะ รับลมตอนเช้า
เที่ยง
พู้น นอนบ่นอนเวรบ่
จะเหลือเหรอ ไม่น่าถามนอนเวรบอก
<laughs> ได้เลขไปงวดนี้ได้เลขไป
ซื้อเรียบร้อยหมดแล้ว
เรียบร้อยหมดแล้ว
เออเลอนี่ลูกๆเขาลูกๆนี่ขี้ดื้อ
ไปรับ
ไหน
<laughs> ขี้ดื้อ
มาแล้ว
อันนี้เบอร์หนึ่งค่ะ
มาแดดมันโอ้ยทางออก
ซื้อหยังก่อนส่วนเต้าหู้เป็นลูกแพนเค้กเบอร์หนึ่งเลยไล่เฮาสุดยอด
ออกมันออกไปเลย
ให้โซนจัดการ
เราไปไล่มันเข้าบ้านเพราะ
เออไล่ตีมันนี่แหละ
ดูสภาพนะครับ
อะไรออก
เบอร์อ้วนท้วนสมบูรณ์ <laughs> หมอสั่งให้ลดความอ้วนมาหุ่นละเบอร์โชว์พุง
พุงกำลังสิรถออกกำลังกาย
<laughs> กำลังสีรถ
บริหารพุง
เร็วเร็ว ออก
<laughs>